นะครับในเรื่องของพลังงานทดแทนที่มีการกระจายเรื่องของพลังงานไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์นะครับโดยที่ทางด้านของพลังงานจังหวัดแพร่ มีการเดินหน้าโครงการพลังงานทดแทนติดตั้งโซลาร์เซลล์ที่บ้านแม่พร้าวเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตและลดความเหลื่อมล้ำของประชาชนในพื้นที่ ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านแม่พร้าวตำบลสะเอียบอำเภอ2จังหวัดแพร่นายคุณากรคชหิรันรองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เป็นประธานเปิดป้ายโครงการตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณ 2568 ของจังหวัดแพร่ โดยสำนักงานพลังงานจังหวัดแพร่จัดขึ้นภายใต้โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตและลดความเหลื่อมล้ำของประชาชนด้วยพลังงานทดแทน ติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ในพื้นที่ที่สายส่งไฟฟ้านั้นไม่เข้าถึงนะครับหรือว่า off grid เพื่อให้ประชาชนบ้านแม่พร้าวมีไฟฟ้าใช้ โดยได้มีการดำเนินการติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์จำนวน 91 ชุด โดยในแต่ละชุดประกอบด้วยแผงโซลาร์เซลล์ขนาด 400 วัตต์จำนวน 2 แผง แผงควบคุมระบบแบตเตอรี่แบบ Deep Cycle Gel ขนาด 12 โวลต์ 200 แอมป์จำนวน 2 ลูก และหลอดไฟ LED จำนวน 4 หลอด
สำหรับบ้านแม่พร้าวที่มีประชากรส่วนใหญ่เป็นชาติพันธุ์อาคาอาศัยอยู่ 91 ครัวเรือน 335 คน ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม พื้นที่แห่งนี้ตั้งอยู่ห่างไกล การเดินทางค่อนข้างยากลำบาก โดยเฉพาะในฤดูฝน และยังไม่มีระบบไฟฟ้าเข้าถึง ทำให้การดำรงชีวิตประจำวันเป็นไปอย่างยากลำบาก โครงการนี้จะช่วยลดความเหลื่อมล้ำด้านพลังงาน เพิ่มโอกาสในการพัฒนาคุณภาพชีวิต และส่งเสริมการใช้พลังงานสะอาดในพื้นที่ห่างไกลอย่างยั่งยืนค่ะ